สวัสดีครับวันนี้ Kwang E-Lee จะพาพี่พาน้องไปเบิงควายงาม อยู่บ้านดวนใหญ่อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษเป็นของเพชรประกอบฟาร์ม ของพี่น้องเกษตรกรเฮาครับ ของท่านประกอบดวนใหญ่ เลี้ยงควายงามเลี้ยงไก่ชน ปลูกหญ้าปลูกข้าวโพด เพื่อเป็นอาหารหลักให้กับควายครับทำด้วยใจรักเฮ็ดต่อเนื่องกันมาหลายปีแล้วครับ เป็นการเลี้ยงแบบครอบครัวครับ เพชรเพชรประกอบฟาร์มเป็นฟาร์มไก่ชน แต่ว่าเลี้ยงควายงามป่ะนี่ไก่ไก่ชนอยู่นี่ก็สุดยอด
เป็นสายพม่า
เป็นสายพม่าแท้เนาะ
ครับ
สายพม่าแท้มันนี่ควายอยู่นี่นี่ส่วนใหญ่เฮาให้เฮาให้เฟื่องกับหญ้าเนาะ
ครับ เน้น
ให้เฟื่องกับหญ้า
ปล่อยออกมามันก็มากินมันก็เข้าไป
มันนี่โตพ่อพันธุ์นี่คือโตตัวนี้เนาะพ่อพันธุ์เนาะ
ครับผม
ตัวนี้คือพ่อพันธุ์ตัวพ่อพันธุ์อายุจักปีเนาะครับ
สี่ปีกับสองเดือนครับ
สี่ปีสองเดือน สูงร้อยเท่าไหร่นี่
สูงร้อยหกสิบครับ
สูงร้อยหกสิบนี่คือพ่อพันธุ์ครับพ่อพันธุ์มาจากอุทัยธานี เป็นลูกของอีหยังก็ซื้อพ่อเพิ่น
เงินอุทัยครับ เป็นลูกเงินอุทัยครับ
เงินอุทัยเป็นลูกของเงินอุทัยเป็นสายพันธุ์มาจากอุทัยธานีครับ เป็นควายงามครับพี่น้องควายงาม ถ้าพี่น้องสนใจอยากอยากเอาควายมาทับ หรืออยากมา
มาชม
มาชม มาเบิงมาลูกไอ้ลูกหลาน ติดต่อเบอร์ใดนอนี่
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เจ็ดเก้า
ศูนย์เจ็ดเก้า
สามสามหนึ่งสองครับ
สามสามหนึ่งสองซื้อจากของควายครับ
ชื่อประกอบด้วยไงครับ
ซื้อประกอบดวนใหญ่
ครับ
ครับ มาอำเภอวังหินครับ มาบ้านดวนใหญ่อยู่ทางเข้าบ้านนี่ละ
ครับ
ฝั่งซ้ายมือเนาะ
ครับ
เข้ามา ก่อนจะมาก็โทรมาหาหากันก่อน
ครับ
ครับ โทรมาหากันก่อน ติดต่อสอบถามได้เพราะว่าที่เป็นเรื่องไก่เรื่องเรื่องควาย
ครับ
อ่า ไก่ชนก็อยู่นี่ละครับ ควายงามก็อยู่นี่ละกับพ่องามแม่งามครับพ่องามแม่งามลูกก็งามผู้ใดอยากได้มามาจับจองครับ มาจับจอง
จะออกเลย
อ่า เดี๋ยวออกมาโชว์ให้เบิ่งนี่คือควายงามครับควายงามร้อยหกสิบกว่าแล้วล่ะครับร้อยหกสิบกว่าแล้ว คือผมกับบ่กล้าเข้าใกล้ดอก ผมก็เป็นคนย่านอยู่ <laughs> เออลูกลูกก็พอครับลูกก็พอโอ้หุ่นได้การค้าขนาดเลย สุดยอดครับสุดยอด ซื้อมานี่ ซื้อมานี่ราคาซื้อมาหลายปานใดครับนี่
ซื้อมาช่วงปีหนึ่งราคาแสนหาครับ
เอามาปีที่แล้วได้เนาะ
ครับ
ปีที่แล้วเอามาแสนหาครับเอามาจากพุละเมืองอุทัยธานีพุละ
มาจากน้องใต้ผู้กำกับอันนี้เข้าสุภาพครับ
ครับ เห็นบันท้ายมันโอ้เป็นตาอ่อนซ่อนครับ ลูกเพื่อนนี่ก็คุ้นคุ้นพี่น้อง คุ้นคัก คุ้นค้นแห้งได้เนี่ย มันเป็นน้ำสายพันธุ์ครับพี่น้อง
ครับ
เป็นน้ำสายพันธุ์ครับคนเป็นคนเลี้ยงง่าย
บอกแน่ไผอยากได้มาจ้า
ตัวนี้เปิดอยู่ด้วยครับ
อ่าตอนนี้เปิดราคาเท่าไหร่นอนในจุงออกมานี่
ตัวนี้เป็นลูกของเทพมงคลครับ
ตอนนี้ลูกของเทพมงคล อายุหลายบันไดครับเนี่ย
หนึ่งปีกับหกเดือนครับ
หนึ่งปีหกเดือน สูงนี่ประมาณ
ร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบสูงประมาณร้อยสี่สิบราคาเปิดอยู่
สองแสนบาทครับ
สองแสนครับสองแสนมาหอดมองหอดบองกับมา มาพูดคุยราคาเอาเนาะ
ครับ
กะ แต่เดินทางไกลกับ พ่อเราได้ยุติ
ได้นิดหน่อยครับ
ครับได้นิดหน่อยเนาะ
ตัวนี้ได้จาก
ราคาเปิดสองแสนครับ
ได้มาจากบินบอลระเบือครับ
ได้มาจากบินบอระบือ บินบอระบือมหาสารคาม
ครับ
เป็นควายตะผูเนาะ
ครับก็ตก
เป็นควายตะผูครับ ปีครึ่งปีหกเดือน
ครับ
หุ่นดีครับควายงาม
เมืองไทยครับ
โอ้บันไทยสุดยอดเลยนี่ หนาๆครับหนาๆ ท้ายสวยท้ายสวย บ่ว่าจะเป็นหางเป็นขาเป็น เล็บเป็นตีนครับงามเบิด ให้เบิ่งสามร้อยหกสิบองศาครับนี่คือควายงาม ควายงามบ้านดวนใหญ่อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษครับ ราคาตัวนี้เปิดอยู่สองแสนครับต่อรองกันได้ อ่าเห็นกันใจใจอย่างสิคุณเป็นคุณครับพี่น้อง
นครสวรรค์นี่แม่แม่
ตัวตัวแม่นี่นี่เฮาเฮาซื้อมาหลายปานใดครับนี่
เนี่ยนะผมซื้อในช่วงนั้นมันค่อยบ่แพงซื้อมา
ครับ
ในราคาหาหมื่นครับ
โอ้ในช่วงนั้นเอามาหาหมื่นแม่นบ่
ปีหกหกหกหนึ่ง
ปีหกหนึ่ง
ครับ
ที่ผ่านมาเนาะ
ครับ
บัดนี้ตัวนี้แม่นี่นี่ แม่
แม่นี่ไปได้มาจากจังหวัดอุทัยครับ
ตัวนี้เอามาจากอุทัยธานี
ครับของคุ้ยเราลุงยุ่น
ก็เราเดียวกันก็พอ
ครับเราเดียวกันกับพ่อพ่อนั้นได้
เราเดียวกันก็พอ
พ่อนั้นผมได้มาจาก น้องไส้ของอเนกเต้าสุภาพครับ
ครับ
พี่วินัยทัพสุภาพ
ตัวนี้ได้มาสองแสนบ่
ตัวนี้ซื้อมาช่วงปีหกหนึ่งยานุ่มซื้อมาเก้าหมื่นครับ
ซื้อมาเก้าหมื่น
ครับ
พัทยานมเก้าหมื่น
ครับ
ช่วงยานมเนี่ยอายุเขาหลายปานใด
ประมาณแปดเดือนครับ
ประมาณแปดเดือนแม่นบ่คือควายแปดเดือนเก้าหมื่น
ครับ
แต่ว่าตอนนั้นก็ควายราคายังถูกอยู่เนาะ
ยังถูกอยู่ครับ
ครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ต่อยบ่ได้
โอ้เพิ่นให้เกือบสามแสนแล้วครับบ่หาร
ครับคือตัวนี้เฉพาะแม่แม่นบ่
ครับ สูงร้อยสี่สิบห้าแล้วตอนนี้
โอ้ตัวนี้สามแสนแล้ว
ครับ
คือราคาราคาแม่ตอนนี้ราคาสามแสน
ครับครับราคาเพิ่นให้นะ
ครับราคาเพิ่นให้มา
ครับ
คือเฮาก็ยังบ่ได้ปล่อย
ยังยังบ่หาร
ครับยังบ่หารปล่อย
ยันหาบ่ได้
อืมลูกตัวนี้ก็ลูกพ่อพ่ออยู่นี่แม่นบ่ครับ
ครับลูกพ่ออยู่นี่
ลูกพ่ออยู่นี่
ตัวนี้เพิ่งได้สองเดือน
อืมตัวนี้ราคาโอ้ตัวนี้จักเดือนแล้วลูกตัวนี้
สองเดือน
ตัวนี้สองเดือนเป็นพีตัวนั้น
ครับเป็นปีตัวนี้
อืมคุณครับพี่น้องคุณคุณ
เป็นกล้วย
เลี้ยงง่ายครับเชื่อง
บ่บ่ได้เมมใส่โทรศัพท์
โอ้ยเขากล่องนี่บุเลย
<laughs>
เป็นพระเอกแล้ว
เห็นบอกบอกลูกคำว่าให้มาทับอยู่นี้เห็นบอกแต่ละมือไปตัดหญ้าให้กับบ่บ่ยิ้มคนเขามาไป <laughs> ข้างบนนั่น
กินมาเบิดแล้ว
ครับ
คืออาหารนี่เฮาเฮาเน้นหญ้าเป็นหลักเนาะ
ครับ
เป็นเป็นหญ้าสดซื้อหญ้าตัวนี้ซื้อจากไหนเนาะครับ
หญ้าแพงโกลาครับ
เป็นหญ้าแพงโกล่าเกี่ยวสดให้กินเสมอครับกินหญ้าสดทุกวันแล้วก็เฟื่องแห้งบ้างเนาะ
ครับเครื่องแหงบ่ขาดครับ
อ่าเฟื่องแห้งนี่บ่ขาดกระทั่งเฟื่องแห้งทั้งหญ้าสดนี่ล่ะกินนำกันหลักๆสองอย่างของเฮามีอาหารเสริมบ่ครับ
ที่นี่ก็คือช่วงช่วงไอ้เพิ่นคลอดลูกใหม่ๆนี่แหละครับ
ตอนคลอดลูกใหม่ๆก็ให้อาหารเสริมสำหรับแม่เนาะ
ครับสำหรับแม่เพิ่น
สำหรับอาหารแม่แต่ว่าตอนนี้ก็เข้าสู่ภาวะปกติเนาะ
ครับ
กินหญ้ากินเฟื่องเป็นหลักหญ้ากับหญ้างามๆหญ้าอ่อนๆนี่ล่ะ